จะไม่สามารถเข้างานได้ค่ะ ข้อ สี่ กรุณารักษาระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อยใส่หน้ากากอนามัยหากไม่จำเป็น และถ้าหากว่าไม่มีหน้ากากอนามัยจะไม่สามารถเข้างานได้ค่ะ ข้อฆ่าเชื้อทุกสองชั่วโมง กรุณารักษาความสะอาด
นี้ระวังหนาวและแบบนี้ก่อนเข้านอนเป่าผมให้ดีฉันกลัวเธอจะไม่
นี้ ก็ได้นะ เนาะ Amazing Thailand TUK TUK Festival เป็นยังไงบ้างเลยครับ
ครับก็งานนี้เราตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่าเราเตรียมตัวกันมาหลายเดือนมากนะครับ ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์โควิดใหม่ๆ ในฐานะที่พวกเราก็เป็นผู้จัดคอนเสิร์ตเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออ มันจะทำยังไงดีเนาะที่จะมีงานที่มันสามารถไปต่อได้นะครับ ก็ดีใจที่วันนี้มี Amazing Thailand TUK TUK Festival Powered by นะ ครับ
Chang Music Connection
ช้าง Music Connection นะซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์นะฮะในช่วงนี้กับการจัดคอนเสิร์ตหรืออีเวนต์แบบมาตรฐานใหม่
ครับผม
ครับ
นะครับ ซึ่งแน่นอนครับศิลปินนะครับก็เบอร์หนึ่งหมดเลยที่มาร่วมงาน สอง รูปแบบงานเป็นครั้งแรกนะครับที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น drive in concert ที่มี TUK TUK เป็นการเล่าเรื่องนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ represent นะครับเป็นการให้เรียกว่าเป็นเป็นเหมือนตัวแทนของความเป็นไทยนะครับ ให้ชาวโลกได้เห็น แล้วก็คาดหวังว่าจากวันนี้เป็นต้นไปอะครับ เราจะได้มีโอกาสเห็นหลาย ๆ งานที่จะสามารถจัดต่อและไปต่อกับมาตรการที่ค่อนข้างจะต้องใช้คำว่า
ครับ
ปลอดภัยนะครับสำหรับวงการในตอนนี้ครับ
ครับถือว่ามันยิ่งใหญ่อะไรขนาดไหนพี่วูดดี้ดูแบบเออเอารถ TUK TUK มารวมกันหลายร้อยคันเลย
สองร้อย
จริงๆจริงๆ
สองร้อยคันเออ
สองร้อยคันครับใช่ครับ
ครับ
TUK TUK สองร้อยคัน
คุณบาส
สองร้อยคันครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วมีไฮไลท์อะไรครับบาส
ไฮไลท์นะครับ ผมว่าเนื่องนอกจากจะเป็นศิลปินแล้วนะครับ สเกลเวที production เราจัดเต็มไม่แพ้งาน festival ใหญ่ ๆ เลยครับ ดังนั้นพอด้วยความเป็นชื่อเสียงของพี่วูดดี้แล้วแล้วชื่อเสียงของพวกเราแล้วด้วยเราก็ต้องรักษามาตรฐานของงานนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเราระบบแสงสีเสียงจัดเต็มนะครับ รวมถึงอย่าง location น่ะเราก็เลือกให้เป็นแบบ landmark ของประเทศเราด้วยเหมือนกันให้เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาให้สวยๆออกไปด้วยครับ
อย่างมาตรการการป้องกันแบบว่าแบบ new normal หรือแบบอะไรเงี้ยพี่พี่วูดดี้เรามีมาตรการป้องกันอะไรยังไงบ้างครับ
คือคือแน่นอนตอนนี้เราก็ต้องเห็นว่าทางทททเองนะครับ กระทรวงเอง รัฐเองก็มีมาตรการที่ค่อนข้างจะชัดเจน
ครับ
กับ Amazing Thailand เอส เอช เอ นะครับนั่นก็คือเรื่องของ Safety and Health Administration นะครับมาตรฐานมาตรมาตรการการจัดงานนะครับแล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยในรูปแบบหรือว่าทางด้านของสุขอนามัย
ครับ
ซึ่งมันจะมีรายละเอียด เอาไปว่าแบบเป็นเล่มเลยครับหนามากเลยว่าเราจะต้องมีอะไรบ้าง
นี่ครับ ข้างหลังนี่เป็นตัวอย่างเลยฮะ
นะครับ
คือจริงๆจริงๆเรามีเพิ่มเติมครับมากกว่าที่จะเป็นด้วยความที่เราเป็นแบบอย่างตัวแบบอย่างเป็นแบบอย่างของงานนะครับในอีเวนต์เราก็อย่างกระทั่งว่าติดสติ๊กเกอร์นะครับที่ตรวจวัดอุณหภูมิเสร็จแล้วเนี่ยเป็นทีมพยาบาล
ครับ
อืม
นะครับในตั้งแต่ตั้งแต่ first step แรกเลยนะครับเข้าไปข้างในงานมี butler คอยดูแลคอยส่งอ่าส่งเครื่องดื่มให้สั่งอาหารให้ไม่ต้องเดินไปสั่งเอง
อืม
ครับ
นะครับเพื่อลดความแออัดตรงนั้นไปครับ
คือเราต้องการให้คนเว้นระยะห่างเป็นอย่างมากตั้งแต่ก่อนเข้างาน ในตัวงานเองนะครับก็เลยเห็นว่าจริงๆเราไม่ ไม่ต้องการให้คนเดินไปเดินมาในงานดังนั้นแม้กระทั่งการซื้อขายอาหารนะครับเราก็จะให้ทางเจ้าหน้าที่อย่างที่บาสบอก
ครับเลิก
คอยซื้อให้ดูแลแทน
ใช่ครับ
อืม
นะครับและทุกคนก็จะอยู่ในพื้นที่ของ TUK TUK ของตัวเองที่ค่อนข้างจะจำกัด
หนึ่งหนึ่งคันมีสิบหกตารางเมตรครับคือใหญ่มากๆแล้วครับ
นะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างเกือบสามเมตรต่อคันดังนั้นก็
ใช่ครับสอง
เออ
ถือว่าเว้นระยะห่างมากพอสมควร
เออคือความสนุกสนานมันจะแบบมีเต็มร้อยไหมพี่วูดดี้หลายคนบอกว่าเออต้องนั่งแบบห่างกันมันไม่เย่มันไม่ตะโกน
คุณว่ายังไงล่ะคุณว่ายังไงเต็มร้อยไหมพี่ว่ามันไม่เหมือนสมัยก่อนแน่นอนแต่พี่ว่าดีกว่าไม่มีอะไร
เออก็ไม่ โอ้ มันจะ อืม
ใช่ไหมครับแล้วมันต้องเริ่มสักทีเพราะว่าทุกคนก็แบบเอ๊ะจะไปดีไม่ไปดีทำดีไม่ทำดีเราเองก็คุยกันเนาะเราบอกว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างที่มันถูกต้องและมันได้
ครับ เออ อืม อืม
ก็ปรึกษากับทางทททปรึกษากับ partner แล้วก็คุยกันมาเป็นเดือนนะครับอ่ะปักหมุดเลยสิงหาคม
ครับ
หวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับชาติเราซึ่งเราโชคดีมากก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เราก็การ์ดตกไม่ได้
อืม ครับ
ก็ต้องแบบค่อนข้างจะระมัดระวังเป็นอย่างมากคือเอาบอกเลยว่าบอกเลยว่างานเนี่ยพวกเราค่อนข้างจะจะเครียดเนาะ
อืม อืม
ตั้งแต่จัดงานมาเนี่ยเพราะว่ามันมีมาตรการหรือว่ารูปแบบที่รูปแบบการเฝ้าระวังที่ไม่เหมือนสมัยก่อน
ครับ อืม
นะครับมันเป็นอะไรที่มันใหม่มากดังนั้นถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดไปนะครับพวกเราก็ต้องขออภัยด้วยแต่ต้องบอกเลยว่าเราพยายามอย่างเต็มที่แล้วอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสเห็นงานปุ๊บแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะไปต่อได้ละ
อืม อืม
หวังว่าคนที่ติดตามชมอยู่ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการนะครับ หรือว่าไม่ว่าจะทางภาครัฐเองก็ตามเป้าหมายของเราก็คือเราเพิ่มงาน TUK TUK ทุกวันนี้ใช่ไหมครับไม่มีงาน
ไม่มีงาน
ครับ
เราเพิ่มงานให้เขานะครับศิลปินไม่มีคอนเสิร์ตจะเล่น
ใช่ครับ หรือว่าสายงานอีเวนต์เองซัพพลายเออร์เองครับ
เราก็สร้างงานให้เขาด้วย ใช่ไหมครับมีอะไรครับ
คุณวัดยังไงครับ
ซัพพลายเออร์เองนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งทีมงานน้องๆ staff เนี่ยครับที่เป็นคนเดินตั๋วบ้างครับคนคนคอยแม้กระทั่งแม่บ้าน
ครับ
อืม
Security Guard ทุกคนก็จะได้ได้มีงานเพิ่มมาในช่วงนี้ด้วยครับ
การันตีเนาะความสนุกสนานมันจะแบบเหมือนคอนเสิร์ตที่เราเห็นกันทั่วไปมีแบบตะโกนออกเสียงได้ร้องตามกัน
ใช่ครับ
คือคุณร้องได้
ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่วูดดี้เออ
แต่
ในพื้นที่ของคุณ
โอ้
ใช่คุณกรีดร้องคุณจะเต้นอะไร
ใช่ครับ
พี่เออใช่
ก็ได้แต่คุณเลยแต่คุณอยู่ในโซนนิ่งของคุณขอแค่นี้
แล้วก็ขอความอยู่ในอยู่ใส่หน้ากากด้วยสวมใส่หน้ากากอนามัยใช่ครับใช่ครับผม
เออแล้วก็มีการมีใส่มีการใส่หน้ากากด้วยนะครับขอความร่วมมือจากทุกคนที่มาร่วมงาน
ใช่ครับขอความร่วมมือ
อืมอ่ะให้พี่วูดดี้เป็นตัวแทนฝากนะครับคอนเสิร์ตจะมีขึ้นจัดขึ้นอะไรที่ไหนไงเมื่อไหร่ครับ
ครับก็ขอฝากนิดหนึ่งนะครับ Amazing Thailand TUK TUK Festival Powered by Chang Music Connection ที่จัดขึ้นที่ เอ ชี ที แห่งนี้ ถือว่าเป็น New Normal Event เป็นคอนเสิร์ตนำร่องนะครับกับมาตรฐานใหม่ในการจัดงาน ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจนะครับแล้วก็หวังว่างานของเราเนี่ยหลังจากที่แพร่ภาพออกไปแล้วเนี่ยจะก่อให้เกิดนะครับแรงบันดาลใจมากมายสำหรับผู้จัดมากมายในประเทศไทยที่จะเดินหน้าจัดงานตามมาตรฐานที่ถูกต้อง
ครับ
นะครับเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวไทยต่อๆไปครับ
อืมอ่ะคุณมาเชิญชวนเลยครับ
ครับผมก็เช่นกันครับอยากให้งานนี้นะครับเป็นเป็นโครงการทดลองแล้วกันครับให้กับพี่ๆในวงการแวดวง organize หรือ event organizer ครับช่วยกันครับ creativity ของประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับคนไทยตั้งใจทำอะไรไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันครับก็สู้กันต่อไปครับผม
โอเคขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ